สวัสดีครับ ผมเอกครับผม ชีวิตดีเมื่อที่ใช่ วันนี้ผมมาแม่วางครับ มาดูการถมที่ดิน อู้ถึงเรื่องที่ดินครับ จะมีปัจจัยหลักๆเนี่ยอยู่หกอย่าง เกี่ยวกับการทำที่ดินทำเพื่ออย่างทำเพื่อเราอยู่แล้วเกิดความสะดวกสบาย สุขภาพร่างกายพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ อยู่แล้วร่ำรวยมั่งคั่ง มันมีหลักอยู่ครับ ถ้าที่ทุกแปลงเนี่ย มันจะบ่เหมือนกันทุกแปลงนะฮะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆด้านหลายๆอย่าง เราเวลาเข้าไปถึงที่ดินเนี่ยเราจะต้องเอาข้อดีของที่ดินแปลงนั้นเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผม ถ้าเป็นที่ดินแปลงนั้นมีข้อเสียเยอะเราก็ปรับเปลี่ยนจากข้อเสียให้กลายเป็นข้อดีนะฮะ เอายกตัวอย่างแปลงนี้นะครับผม เป็นที่ลุ่มที่ต่ำเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานห้าสิบห้าตารางวา หน้ากว้างยี่สิบสี่เมตร ยาวลึกลงไปหนึ่งร้อยแปดเมตร เราได้ที่มาแล้วนะครับผม อันดับแรกก็ขอให้เอาโฉนดที่ดินมาเขียน layout วางแผนก่อนว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ที่ดินแต่ละแปลงจะมีองศาที่ดีนะฮะ องศาที่ดีมันจะมีอยู่หกสาย มีอย่างพ่องครับผม หนึ่ง องศาแผ่นดิน สอง องศาจักรวาล สาม องศาแผ่นดิน สี่ องศามหาสมุทร ห้า องศามหาสมุทร หก องศาจักรวาล แล้วแหมสองสายเฮาบ่ใช้นะครับผม เพราะว่าเป็นช่องว่างระหว่างจักรวาลกับแผ่นดิน และช่องว่างระหว่างจักรวาลกับมหาสมุทร หรือถ้าเราฮู้อู้กันง่ายๆ คือเป็นหลุมดำนะฮะ เป็นหลุมดำ ซึ่งอันเนี้ยหรือว่า Whole Earth เนี่ยมันจะมันมันจะยากและมันมันจะลึกลงไปเกินเกินเกินความจำเป็นที่เราต้องใช้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เพียงแค่หกสายนี้ก็เอาอ่าองศาแผ่นดินมีอยู่สองสาย องศาจักรวาลมีอยู่สองสาย องศามหาสมุทรมีอยู่สองสายนะฮะแล้วเราเลือกว่าเราจะต้องใช้องศาไหนที่ดีที่สุดสำหรับเรา อันดับแรก เมื่อเราได้รูปแปลงที่ดินแล้ว หาจุดศูนย์กลางหรือว่าจุดกึ่งกลางของที่ดินนะเมื่อได้จุดกึ่งกลางของที่ดินแล้วดูว่าถนน ถนนด้านหน้าของที่ดินฮะอยู่ทางทิศไหนอ่าที่ดินแปลงนี้นะครับผมแปลงที่ผมถมนี่อยู่เนี่ยถนนด้านหน้าอยู่ทางทิศใต้ ค่อนค่อนไปทางใต้นะครับผม ที่ดินแปลงเนี้ยจะบเหนือใต้เป๊ะ ที่ดินแปลงนี้จะบเหนือได้เป๊ะจะออกเฉียงเฉียงหน่อย อ่าแต่เวลาเราไปยืนกึ่งกลางที่ดินละ อ่าเราหันหน้าออกทางทิศถนน แล้วดูว่าถนนน่ะมันอยู่ทางทิศใด ที่แปลงเนี้ยมันอยู่ทางทิศใต้ ผมกลับไปยืนอยู่กลางที่ดินแล้วถ่ายวิดีโอปรากฏว่า เวลาถ่ายมาพระอาทิตย์มันกำลังตกพระอาทิตย์มันกำลังคล้อยมันช่วงบ่ายนะครับมันแสงมันเข้ามันเลยบหันดังนั้นจึงได้ยืนอยู่บนถนนนะฮะ แต่ที่แปลงเนี้ยมันเป็นทางทิศใต้นะครับผมและผมวัดองศาที่ดีที่สุดของแปลงเนี้ยมันอยู่ได้อยู่สองสายด้วยกัน คือสองศูนย์เจ็ด กับ สองสี่สาม สองศูนย์เจ็ดกับสองสี่สามอ่าคือแปลงเนี้ยสามารถใช้ได้อยู่ สองสายหรือว่าสองเส้น เมื่อเขาแต่ผมเลือกสองศูนย์เจ็ด ในความหมายของ องศาแต่ละสายนะครับจะมีความหมายที่บ่เหมือนกันความหมายขององศาที่สองศูนย์เจ็ดคือการติดต่อเจรจาประสานงานการคมนาคม คมคมนาคมนะครับการขนส่ง การท่องเที่ยว โกดังคลังสินค้าสต็อกสินค้า ซึ่งผมทำงานเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวเวลาผมได้ที่ดินแปลงนี้ผมก็ต้องเอาองศาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวผมนั่นคือองศาสองศูนย์เจ็ด เป็นองศาเฉพาะตนของผม แล้วเมื่อเราได้องศามาแล้วเสร็จแล้วนะครับผมสมมุตินะครับผมสมมุติว่าองศาที่ดีเราได้สองศูนย์เจ็ดเราวัดจากกึ่งกลางที่ดินขึ้นมาเลยสมมติว่าองศาสองศูนย์เจ็ดมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ปักหมุดไว้เลยครับผม ปักหมุดหรือว่าเอา ไม้มาปักไว้ครับ ว่าองศาสองศูนย์เจ็ดมันยืนอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ทำถนน ถมถนนเข้าไปเลย ทำเป็นถนนเข้าไปนะฮะ ถ้าจะฮื้อดีถนนคือมันได้ขนาดมงคลเลยครับ ขนาดของถนนมันได้ขนาดมงคล อู้ถึงเรื่องขนาดของมงคลน่ะ ขนาดมงคลน่ะมันจะมีอยู่ด้วยกันอ่าอย่างเราไปดูตลับเมตรทั่วไปนะครับจะมี นิ้วกับเซน และจะมีตัวหนังสือสีจีตัวหนังสือจีนกำกับนะครับเป็นสีดำกับสีแดง ซึ่งสีดำเนี่ยความหมายจะบดีนะครับ ส่วนตัวหนังสือสีแดงความหมายจะดี เพราะฉะนั้นถ้าเราได้มาแล้วเรากับ วัดเลยขนาดของถนนเอาตั้งได้ดี อ่าสี่ร้อยสิบเจ็ดเมตรดีกอเออสี่ สี่สองเจ็ดดีกอว่าสี่สองแปดหรือว่าสี่สองเก้าและขนาดของความกว้างของถนนนะ เสร็จแล้วเราก็ถมถนนเข้าไปครับผม ถมถนนเข้าไป แล้วที่แต่ละแปลงเนี่ย เราก็ต้องดูว่า มันที่แต่ละแปลงนะครับ มันจะมีซาวสี่ภูมิ ซาวสี่ภูมิอ่ะ มันจะมีสิบสองภูมิที่ดีและสิบสองภูมิที่บดี เวลาเราจะแปลงบ้าน หรือว่าทำออฟฟิศ หรือว่าทำธุรกิจเนี่ย เราจะต้องเลือกภูมิที่ดีที่เหมาะสมกับตัวเรา นะ เพราะว่า เวลาอยู่แล้วจะก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง แต่ ในบางกรณี จะหาว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วอย่างมีความสุขสบายอยู่แล้วโอ้บ้านนี้อยู่แล้วร่ำแล้วรวย มันเกิดเพราะว่าการรับการนอนการปลูกบ้าน มันอยู่ในภูมิที่ดี แต่ถ้ามันอยู่ในภูมิที่บดี มันก็ มันก็คือว่าบดีครับ มันด้อยลงไปครับผม นะ เราจะมาอู้เรื่อง ภูมิ ทีหลัง และจะมาอู้เรื่องขนาดมงคลทีหลังนะ วันนี้เราจะมาเจาะเจาะประเด็นเกี่ยวกับ มังกรหกสายนี่ก่อนนะครับผม มังกรหกสาย หรือว่า องศาที่ดีหกองศาเนี่ยมันคือตัวเดียวกัน คือบางท่านจะว่า มังกรห้าสาย มังกรหกสาย บางคนก็ว่าองศามงคลนะฮะและทิศดีอ่ะมันมันคือตัวเดียวกันครับ แล้วแต่เปิ้นว่าจะใช้คำพูดในใดคือถูกนะฮะ คือถูกจริตกับคน โอ้อันคนนี้ค่อนข้างยาวแล้วครับ เดี๋ยว มันจะโหลดไป อัน ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับเรื่ององศาของที่ดิน หรือว่าการปลูกบ้าน การตั้งเจ้าที่ การตั้งพระพรหมพระภูมิ ต่างๆ เกี่ยวกับที่ดินเนี่ยนะฮะ ปรึกษาผมได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด สี่ เอกครับผม ชีวิตดีเมื่อที่ใช่ โอเคนะครับ สวัสดีครับ